คุณเอกนัฏครับเมื่อวานนี้ก็ผู้สื่อข่าวก็ให้ความสนใจมาก เพราะว่าเป็นหนึ่งบุคคลนะครับที่ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าจะได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีคนขุดคลิปเก่าๆ
ค่ะ
ตอนที่สมัยไปร่วมนะครับเป็นแกนนำประท้วงนะในนามของกปปส.ไปขับไล่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์และแน่นอนว่าก็มีความเกี่ยวพันกับรัฐบาลชุดนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้นะก็คือเป็นน้องสาวของคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็เป็นอาของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยที่เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้เนี่ยคุณเอกนัฏนะผู้สื่อข่าวพอเจอตัวปั๊บเนี่ยก็ไปถามเลยว่า
ค่ะ
ในอดีตเนี่ย เคยเป็นกปปส.นะไล่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแต่กลับมาร่วมรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจบ้างหรือคุณเอกนัฏเขาบอกว่าคือเมื่ออยู่ในการเมืองเนี่ยตอนนี้ตัวเองก็พร้อมที่จะรับฟังทุกความคิดเห็นก็จะรอพิสูจน์ตัวเองนะครับด้วยการทำงานวันนี้เนี่ยเรื่องของบ้านเมืองเนี่ยมันต้องมาก่อนนะเชื่อว่าคนที่มีจุดยืนเนี่ยแล้วก็อุดมการณ์เดียวกันเนี่ยน่าจะเข้าใจแต่ว่าวิธีการทำงานวิธีการสื่อสารเนี่ยมันก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างซึ่งตัวเองเนี่ยในฐานะเป็นเลขาธิการของรวมไทยสร้างชาติต้องเลือกวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้กับประเทศและบางทีนะทางออกเดียวเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ การ ที่จะปกป้องและรักษาสถาบันที่เป็นเสาหลักของประเทศส่วนจะเสียแนวร่วมหรือว่าผู้ที่จะสนับสนุนเนี่ยทางด้านของอดีตกปปส.หรือไม่คุณขิงเอกนัฏก็บอกว่าตัวเองก็ไม่ทราบเรื่องนี้แต่ว่าอยากจะขอให้ผลงานของตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับคือทุกความเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำด่าคำติคำชมเนี่ยตัวเองก็พร้อมที่จะรับฟังเพราะว่าอาชีพนักการเมืองเนี่ยเป็นตัวอาชีพที่คุณขิงเนี่ยรักมาอย่างมากและตัวเองก็ยังคงยืนยันว่ายึดมั่นในเรื่องของอุดมการณ์ที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติมาโดยตลอดก็หลังจากนี้แต่ตั้งใจทำงานให้คุ้มค่ากับโอกาสที่ได้รับแล้วก็คำถามจากผู้สื่อข่าวที่ดูน่าจะแทงใจดำคุณขิงอยู่พอสมควรทีเดียวก็คือสามารถทำงานได้อย่างสนิทใจหรือไม่กับลูกสาวของคุณทักษิณชินวัตรก็คือคุณอุ๊งอิ๊งคุณเอกนัฏก็ถึงกับหัวเราะออกมาเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามันต้องทำแล้วครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องคิดถึงบ้านเมืองเป็นหลักมันสามารถทำงานด้วยกันได้แล้วไอ้อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ลืมแต่ปัจจุบันเราขอเลือกทางที่ดีที่สุดให้กับประเทศชาติเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณขิงกันหน่อยนะฮะ
ไม่เป็นไรครับคือทุกวันนี้อย่างที่บอกว่าเอาเรื่องของบ้านเมืองมาก่อนนะครับ แล้วเราก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำงานนะครับผมคิดว่าผลงานกับกาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ก็ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ผมเข้าใจว่าในหลายคนที่มีจุดยืนกับอุดมการณ์เดียวกันก็มีวิธีที่ต่างกัน เราสำหรับผมแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ย เราก็ต้องเลือก วิธีที่เราเชื่อว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นทางออกของประเทศที่ดีที่สุด บางทีก็อาจจะเป็นทางออกทางเดียวนะครับเราก็ ยืนยันในจุดนี้มาตลอดเวลานะครับยึดเอา อุดมการณ์เรื่องของการปกป้องแล้วก็รักษาสถาบันเสาหลักของประเทศนะครับ
คือคุณขิงเขาใช้คำนี้นะเขาใช้คำว่าจังหวะนี้มีภัยคุกคามและความท้าทายของประเทศที่มันเปลี่ยนไปก็เลยเป็นจังหวะสำคัญที่เราจะต้องจับมือร่วมกันทำงานไม่ว่าในอดีตเนี่ยมันจะมีความขุ่นข้องหมองใจกันขนาดไหนก็ตามซึ่งก็สอดคล้องกับที่คุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยก็สสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาบอกว่าก็คือก็ยอมรับแหละว่ามันก็ยังมีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่บ้างกับเรื่องในอดีตที่ผ่านมาแต่ว่าในเมื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเขียนมาแบบนี้มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องจับมือเพื่อที่จะเดินหน้าประเทศร่วมกันก็หลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามว่าผลงานเนี่ยมันจะสามารถพิสูจน์ว่าเราเนี่ยมันจะมีข้อขัดแย้งจะก้าวข้ามตรงนี้เนี่ยกันได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ